ขยี้มีสตอรี่ ดาวิด ซิลวา มิดฟิลด์ killer pass เล่าถึงตอนที่มาตรวจร่างกายที่แมนซิตี้หลังจากที่เพิ่งฉลองแชมป์บอลโลกแบบสุดเหวี่ยงมา คุณรู้ไหมว่าเวลาไหนที่แย่ที่สุดในแมนซิตี้ตอนที่ผมมาตรวจร่างกายนี่ไง ผมเสร็จภารกิจบอลโลกในปี 2010 คุณก็รู้นะ ปีนั้นสเปนแชมป์โลกอะ <laughs> แล้วมันจะทำให้ผมซึมได้ไง พอกลับมาถึงสเปน พวกเราก็ฉลองกันแบบสุดตีนนั่นแหละ แถมปิเก้กำลังจะได้เมียอีก เลยบอกว่างานนี้ยันหว่างยันหว่าง ผมฉลองหนักมาก หนักสุดๆเลยล่ะ แล้วเอเย่นก็โทรมา โอ้พรุ่งนี้นายมีตรวจร่างกายนะไอ้น้อง ชิบหายสิครับ วันรุ่งขึ้นผมมาแมนซิตี้ด้วยสภาพที่แย่สุดๆ รู้สึกไม่ดีเลย คือแบบว่า พอผมเริ่มตรวจร่างกาย ก็เช็คเลือด หมอบอกว่า ว้าว เมื่อคืนนี้คงสุดเหวี่ยงไปเลยนะเราเนี่ย ผมก็ได้แต่เพียงแต่ <laughs> พอเริ่มวิ่ง ผมก็เริ่มวิ่งทันที อยากให้มันจบไวๆและจะได้ไปนอนต่อ แล้วหมอก็บอกว่า เออคุณจะรีบไปไหนเนี่ย หมอยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย อ้าวไอ้หมอมึงกวนตีนเหรอ แล้วหมอก็ให้ผมนั่งรอ รอ แล้วก็หลับ สนิทเลย หมอปลุกตั้งนานกว่าผมจะตื่น ในที่สุด ก็จบแล้วสินะผมไม่ได้กลับไปบ้านนอนสักที อ๋อคุณซิวาครับ ผลวิ่งไม่ชัดเลยอ่ะ เดี๋ยววิ่งอีกรอบเนาะ น้องก็เพี้ยดิ สุดท้ายผมก็ต้องวิ่งอีกรอบ แล้วหมอก็มาเช็คสภาพหัวเข่าผม โดยให้ลองยืดขาช้าๆ ในใจผมอะนะ กูอยากจะยืดเร็วๆถีบหน้ามึงวะไอ้หมอ หมอก็นั่งคุยเรื่องร่างกายของผม เอาผ่าน แล้วผมก็อยู่ที่นี่แมนซิตี้10 ปีถ้วน หากคุณผู้ดูดูแล้วถูกอกถูกใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านข้าง และกด Subscribe ด้วยนะครับ